ครับสวัสดีครับ Melody Wash นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ภาคอีสานนะครับ เรามา สำรวจหรือว่ามาดูสถานที่ที่จะทำร้านสะดวกซักของ Melody Wash นะครับ สภาพก็จะเป็นห้องแถวหนึ่งห้องนะครับหนึ่งห้องชั้นเดียวนะฮะนี่คือสภาพก่อนทำนะครับ ก่อนทำเป็นอย่างนี้มาดูข้างในข้างในก็จะเป็น อาคารเก่านะครับอาคารเก่านะครับ มีประมาณสักสามล็อกหนึ่งสองสามนะ ก็แบบที่ลูกค้า ตกลงกับเราก็จะเป็นแบบตัว L นะครับตัว L แล้วก็จะทำเหมือน backdrop ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว L ยาว ติดตรงนี้นะครับติดตรงนี้ตัว L แล้วก็จะมีการตกแต่งนะครับทาสีเรียบร้อย มีป้ายต่างๆนะครับโลโก้ต่างๆ ป้ายไฟหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า หลังจากเรา built-in หรือว่าตกแต่งในสภาพของ ห้องนี้แล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมครับสำหรับ Melody Wash สาขากาฬสินธุ์สวัสดีครับ